Must be stow carry all items selected.
Good morning day two Good morning อ้าว
เพิ่งตื่นเหรอ
Good morning ตื่นเป็น วันนี้แผนของเราก็คือ อะไรบ้างเฟอร์
มี fitting นะคะ แล้วก็ต่อด้วย fitting อีก แต่ยังไม่บอกว่าอะไร แล้วเราก็จะไป เอ่อ ไปอะไรต่อนะ ไปไป presentation แล้วก็มี fitting อีก
ค่ะ
fitting สามอันค่ะ
เฟอร์ขาดอันหนึ่งที่สำคัญมากไป
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง <laughs> เป็นช่วง ว่างเมื่อไหร่
ว่าเมื่อไหร่ต้องเอาแผนนี้มาเสียบ เพราะว่าเราอยากจะไปดู Acne Collection ใหม่
ถึงก็ใส่ไปเลยจะได้ไม่หนัก
หนักบนตัว
หนักบนไหล่นี่แหละ นี่คือคำว่าขึ้นไหล่ของจริง
ก็คือน้ำหนักกระเป๋านะคะ เป็นอันนี้ไปแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์
จริง แต่อะมันก็
ได้ทำถูกแล้ว
มันก็จบอะ
ใครเอาส้มไหม
วิตามินซี
กระเป๋าไมด้า โค้ทเทลซ่า ข้างในของคอส อันนี้ของแอคเน่
fit check fit check เอิ่ม เสื้อข้างในเป็น Heattech <laughs> แล้วก็ชักมุดตัวนี้ แล้วก็ I'm Not นะคะ แล้วก็แมงโก้ยีนผ้าพันคอ Acne
นี่เป็นน้ำดื่มจากเอเวียงนะคะแล้วก็ส้มจาก
โอ้ย
grocery
รีวิวค่ะ ส้มจากมิลานมาไกลมาก
เหลือสีด้วย
อร่อยมาก
รับหิ้วส้มจากมิลานค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงเร็วกว่า ตอนนี้หนูเกรงแขนข้างนี้มาก
ทำไมไม่วาง
ยกเวทมา
สิบครั้ง
น้ำหนักมากเราก็เลยมาแวะกินข้าวกันก่อนมาต่อแล้ว แล้วก็ร้านน่ารักมาก นี่คือข้าวเช้าของเรา
นี่คือคาเฟ่ตรงข้าม
มัทฉะ everyday
อ่า there's like so many button
รู้สึกยังไงกับชุดนี้คะ หมุนตัวสิ
เราจะยังไม่ฟันธงเราขอลองอีก
รู้น่ะ
You can go back to the other one. Oh, let me check. I think that's nice. That's very strong and cool.
อืม ก็ดี better than co-op
อื ม อืม
Yes, I think so.
better than
Can I take a photo if you stand here?
Yes
วันนี้ตัวนุ่มนิ่มเป็นพิเศษนะครับ
like more silhouette
Just for the volume.
yeah that's for the volume
Yeah, I think that's good.
I like the trench
อื ม
It's that that what works the best. You look like a princess now with this like <laughs> volume.
Here อืม
อืม
แตกอะดิเพราะมันเดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
หนึ่งสองควรหนีบเลยเนี่ย
So ตอนนี้ fitting เสร็จแล้ว ได้ลุคที่ชอบมากมาก
จากการลองแค่
ครั้งเดียว
หนึ่งครั้ง อุ้ยใหญ่
อุ๊ย
ตัดออกได้ไหม
Next station
Second fitting of the day
with Chloe
อืม
แต่รถติดมาก
ทำไมผิวฉ่ำขนาดนั้น
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
สมมง
ทำไมแสงตรงนี้มันก็ไม่เป็นแสง
จะอ้วกแล้ว
วันนี้อาหารจีนเหรอ
รถติดมากแล้วก็
ชีนี่
เบรกบ่อยสุดๆไปเลย
จริง เด็กจนฉี่จะลอ Attention,
ใครเอาหงทองมาบ้าง
nid de poule. ไม่มีหง
ฉันใส่ไว้ในกระเป๋านั้น
Oh no โอเค ไปดีกว่าจะอ้วกแล้ว
หาดูหาดู
ตอนนี้มาถึงที่ fitting Chloe แล้ว ไม่รู้จะได้ใส่ชุดไหน
น่าจะชุดนี้แหละ
อ้าว
คิดว่าเขาน่าจะแขวนเตรียมไว้ให้
หรอ
ดอกจริงมันดูปลอม
เบอร์เบอร์เบอร์ fitting เสร็จอีกหนึ่งที่แล้ว next station คือ
Presentation
Magda
Magda Butrym
In 15 minutes นะคะเราจะต้อง
โอ้
ไป
ต้อง get ready
มือเป็นอย่างนี้นะ
ไหนมือเป็นไงอะ
อย่างนี้
ทำไมมันมาจากไหน มันมาจากไหน
ไม่รู้
สารภาพไป
สารภาพมา
เขารู้แล้ว
ใคร รู้เลยเหรอ
รู้แล้ว
เฮ้ย อันนี้
ในอะไรนะ ในตู้เสื้อผ้าเรามีห้องน้ำไหมใช่ปะเมื่อคืน
ไม่ในตู้เย็นเหรอ
อ๋อ เมื่อคืนมีคนถามว่า
มันจะถามว่าอะไรวะ
ในตู้เย็นเรามีห้องน้ำไหม คือในตู้เย็นเรามีน้ำกินไหม แต่ว่าในตู้เย็นเรามีห้องน้ำไหม
โอเค
ใหม่มาก
คนใส่ส้นสูง ข้อควรระวังนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเจอกับตัวคือ ระวังคนเดินผ่านแล้วเตะส้นเท้าแล้วรองเท้าก็หลุดออกไปอย่างนี้เลย หิว
หิวเมื่อกี้ภาษาเหนือมากเลย
หิวอุ้ยชีสติด
ล้างมือไหม มีที่ล้าง
โอ้ย
อ้าวเหี้ย
โอ้ย ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะข้างนี้ด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยแถวนี้สะอาดหมดเลย
โอ้ย อาหารจีน
ร้านชื่อคาฟ่า
คาฟ่า
อืมน้ำผักกระเด็นใส่หน้าเวอร์
เออ เหมือนกัน อ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นเหมือนกันเราไม่รู้จะว่าโอ้ใครสั่งผักมาเนี่ย
ฉัน
ต้องขับถ่ายสะดวกแน่นอน
สรุปเขาไม่ได้เติมน้ำให้เดี๋ยวเราต้องไปซื้อยายายา
โอเค มันไป มันไป เลิศเลิศเลิศ
จะใช้ตะเกียบเราเหรอใช่
อุ้ยนั่นน้ำเปล่า
ไม่เห็นเลยอะเอาเป็นว่ามันยาก
อันนี้คือความหิวฉัน เท่านี้
มากินเถอะทั้งนั้นนะ
ขออนุญาตใช้เสียงชีซอมเหรอชีซอมไอตัวจุ๊บไม่ได้มาเอา
โอเค อัปเดตสถานการณ์ เรื่องเงียบ อัปเดตสถานการณ์ เอ่มภารกิจเนี้ยเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวันนี้ เป็นภารกิจที่เดี๋ยวจะมีการรวมตัวครั้งใหญ่เกิดขึ้น
และฉันก็ลืมเอาพาสปอร์ตกับบัตรมาอีกแล้ว
อ้าว
วิ่งไปเอาได้ปะเอ่อ excuse me excuse me can you do the circle I forgot something can you do the circle I forgot something at the house I I will walk
You you forget?
yeah I will walk and you do the circle to pick me up is it okay
Uh, yes, it's okay. But if you change in application, I uh,
Oh
okay.
งั้นเดี๋ยวฉันตามไป เดี๋ยวฉันตามไป Okay no it's fine I will go they will go the same
I will go with you.
yeah
Bye.
ฉันได้อึแล้ว
Attention.
ไป
โอเค
กัปตันได้สละเรือไปแล้วเรียบร้อย
เหลือเพียงเราแล้วทีนี้
อืม
งง ได้คอนเทนต์เลย เจอกันเออ
ใหม่มาก
ที่เอกเน่
ที่ช็อป
Nice
Yeah. Yeah. I think that's really nice.
I like this more than the
Yeah. Let's go with that one.
Actually
Perfect.
Thank you so much.
Thank you, Laura.
thank you.
Thank you for the pictures.
นี่คือการ decorate กระเป๋าของพวกเรา
Do you like it? This look? ไม่ไหวแล้วทุกคน จะตุยแล้ว วันนี้มันหลายอย่างเกินไปไม่ไหวแล้วจริงๆ สุดท้าย จบที่ฟาสต์ฟู้ดคนเดียว เจมส์กับเฟอร์ ไม่กินข้าว แต่เราบ่ไหว เราไม่ไหวแล้วง่วงก็ง่วง หิวก็หิว กินข้าวก่อนนะ